สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูอะไรน่ารักน่ารักของอุทัยปลาทองแล้วก็เมียของเขาค่ะ เป็นจุดหนึ่งที่ดิฉันก็ชื่นชมนะว่าเขาตรงไปตรงมากับในเรื่องความงกเงินของเขาพูดตรงๆพูดชัดๆแบบนี้ ดีค่ะ
เต้นคุณนายไปเต้น <laughs> เต้นอะไรทนายนงนี่เต้นแน่นอนเลยคือผมนี่มันเป็นอย่างนี้ คือแบตก็จะหมดนะเขาก็ห้ามไลฟ์สดเออ
บอกสิบอกยอมรับตามตรงว่าบ่ได้คลิปบ่คลิปกับแบตหมดโลด
เออ ไม่ได้คลิปเลยนะก็เลยว่าอุ้ยกลับมาคุยกับ เอฟ ซีเราในห้องก่อนดีกว่าถ้างั้นวันนี้เนี่ยตายเลยนะเออขนาดหลังบ้านทำคลิปกับเชฟยันคนดูเป็นหมื่นเนาะผมไลฟ์สดมาผมไลฟ์สดมาคนดูห้าหกพันเองนะเอ้ยไลฟ์สดกับคลิปมันต่างกันมากเลยนะ
เอฟซีก่อน ดีใจมากเลย เจอเชฟยันแกก็น่ารักเหมือนเดิมเนาะมาถึงก็เล่าให้แกฟังว่าอ่าอายันมาเฮ็ดคลิปให้แน่หลังบ้านบ่ได้คลิปเลยมื้อนี้
ก็เลยว่า อืม เออ เชฟเชฟยันแกก็ถามว่าอ่า
อืม จ้า
เราว่าเราไม่ได้คลิปเลย
ขอบคุณค่ะ
เออเราไม่ได้คลิปเลยทีนี้ก็ เออ เขาก็เลยเขาก็เลยถามหลังบ้านว่า เดือนนี้ได้ได้ได้กี่เหรียญแล้วเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่สิบวันที่เก้า
วันวันที่เก้าแล้วเนาะคือเจ็ดวันมาแล้วนี่
ไม่ใช่หกเหรียญ
หลัง ได้หลังบ้านได้หกเหรียญเชฟยันก็เลยจับไป
โอ้ยเนาะ
ทำ อ่าทำคลิปให้นะก็ทำคลิปกันหลายช่องต่อมาก็เจอหมอหนึ่งหมอหนุ่มอีกเนาะก็เลย
เจ้าของเดี๋ยวขอแก้ข่าวนิดนึงนะเจ้าของหอพักแกก็บริการดีนะ
อ๋อก็บริการดีไม่ได้ว่าบริการไม่ดีนะ
บอก แกบอกว่าพอบอกว่าหนาวแกไปหาผ้าห่มมาให้อีกแล้วก็
อ๋อ
ไม่ใช่เองแกก็หาพัดลมมาให้เลย
เออโอเคนะเพราะว่ามันหนาวจัดเนาะอืม
หลังว่าจะใส่เสื้อกันหนาว
ก็มีความสุขนะยังเหมือนเดิมว่าเวลามาเจอพี่น้องยูทูบเบอร์นี่ ผมไม่เหมือนคนที่ผมรู้สึกไม่เหมือนกับคนอื่นที่พูดว่ากลุ่มเรามีความอิจฉาริษยากันอะไรทำนองนี้เนี่ยผมว่า อาจอาจจะแค่พูดไม่เข้าหูกันนะผมว่า แต่ก็คนหมู่มากก็เป็นอย่างนี้แหละแต่โดยส่วนมากยิ่งยิ่งคนที่อยู่รอบนอกนี่มาเจอกันนี่จะมีความรักกันเป็นพิเศษเลยนะก็ไม่รู้หรอกว่าใครมามั่งไม่มามั่งเนาะ
แต่กี้แต่กี้เราออกมาแล้วไม่เจอแอดมิงเนาะแอดมิงบอกหยุดหยุด
ก็เจอแล้วแอดนิง
หนุ่มสาวคู่นั้นจะไปไหนหยุดอยู่นี่
แอดนิงมามาล้อเราอยู่เนาะเออ
เออ
แต่ก็มาถึงตอนค่ำๆเนาะ
ค่ะดิฉันคิดว่าถ้าเวลาอุทัยวิเคราะห์คดีนี้นะคะ เอาเฉพาะคดีนี้คดีอื่นดูที่วิเคราะห์ก็คือเขาจะวิเคราะห์กลางๆแล้วก็ฟังได้หน่อยแต่พอเป็นคดีที่ผมรักเขาขึ้นมาเนี่ยอุทัย พูดไม่กลางพูดไม่ชัดแล้วก็ ไม่เปิดเผยทั้งหมด ถ้าอุทัยวิเคราะห์คดีไอ้พวยคดีน้องชมพู่เนี่ยอย่างที่วิเคราะห์ตัวเองหรือที่ประจานตัวเองในเรื่องของความงกเงินเนี่ยนะคะ จะดีไม่น้อยเลยค่ะ อุทัยพูดออกมาชัดเจนว่าที่ตัวเองออกมาไม่อยู่ดูต่อคือเป็นเพราะว่าหนึ่งตัวเองไม่ได้คลิป ขึ้นไลฟ์ไม่ได้คือไม่ได้เงินว่างั้นเถอะไปนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะไรเลย เหนื่อยด้วย ถ้าไม่ได้คลิปไม่ได้มาขึ้นไลฟ์ให้คนฟังเนี่ยแย่เลย คือตัวเองเสียค่าน้ำมันเสียค่าที่พักเสียค่าอะไรมามาทั้งทีต้องให้คุ้ม มันทำให้เห็นว่าเวลามีงานพวกยูทูบเบอร์ที่ออกออกไปจะกลับเข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมคะ แบบอุทัยนี่แหละค่ะ มันมีเหตุการณ์ที่จะทำให้ได้คลิป ได้คอนเทนต์ แต่ปรากฏว่าอุทัยแบตหมดอาจจะ Wi-Fi ไม่ดีเน็ตไม่ดี ขึ้นไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ ก็เลยไม่คุ้มกับที่จะอยู่ตรงนั้นกลับมาบ้านกลับมาที่พักใช้ Wi-Fi แล้วก็ ขึ้นไลฟ์อะไรกันดีกว่าอุทัยจะพูดถึงเรื่องเงินเรื่อง รายได้จาก YouTube ค่อนข้างจะชัดนะคะทุกครั้งแล้วก็จะโอดครวญเสมอว่าได้ไม่คุ้มเสียไปนู่นทีเสียค่าใช้จ่ายเท่านั้นที่จะคนดูได้ไม่คุ้มกัน ไม่ใช่เฉพาะอุทัยคนเดียวนะคะที่มีความคิดอย่างนี้จริงๆแล้วบอกเลยว่าทุกคนที่ไปไม่ว่าจะเป็นพวกช่างพงอะไรที่ไปก็หวังว่าไปแล้วค่าน้ำมันรถไปทำคลิปรัวๆก็จะคุ้มกัน ไปได้แสดงว่าเขายอมรับเรานะเขา แล้วพอต่อไปพอกลับมานั่งอยู่ที่เดิมก็จะสามารถพูดเรื่องนี้ พูดอวยได้อีก เอฟ ซี ก็จะมาดูเพื่อที่จะไปแสดงความผูกพันว่ายังผูกพันกับจำเลยทั้งหมดเป็นการซื้อใจ เอฟ ซี ค่ะต้องไปแสดงตัวใครไม่ไปก็จะเสียน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นอีหมอปลอมพิรชัดใครก็ตามทีต้องไปแสดงตัวในงานนี้ให้ได้ว่าฉันไปร่วมพิธีสำคัญของลุงป้านะ ทั้งหมดมันคือคอนเทนต์ ยังไงก็ต้องไปเพราะว่าแต่ถ้าไปแล้วไม่คุ้มก็จะเหมือนอุทัยนี่แหละค่ะไปแล้วเขาไม่ให้ไลฟ์สดเขาไม่ให้นู่นให้นี่ฉันอยู่ไม่ได้ฉันกลับมาที่พักดีกว่า ไม่ได้ไปร่วมอะไรกับเขารอพรุ่งนี้ค่อยไป วันนี้ขณะที่มีการลำอุทัยก็ถ่ายทอดสดอยู่นะคะ จากนั้นมีช่วงนึงพอเสียงเพลงขึ้นปิดเสียงเพลงค่ะ เดินขึ้นไปถามว่าเพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหมเพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหม กลัวติดแดง <laughs> กลัวติดแดงกลัวติดลิขสิทธิ์ก็เลยปิดเสียง พอมีคนบอกว่าเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ถึงก็เปิดเสียงขึ้นมาเราจะเห็นว่าเขาแสดงความ งกความ อยากได้เงิน YouTube อย่างตรงไปตรงมาดี โดยที่คือไม่ได้คิดว่า เขาอาจจะมองว่านั่นเป็นความจริงใจจริงๆจริงๆไม่จำเป็นต้องแสดงออกถึงขนาดนั้นก็ได้เงิน YouTube ทำคลิปทำอะไรไปมันมันก็ได้ของมันโดย อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ แต่อุทัยเนี่ยจะเน้นเยอะไปหน่อยแล้วพูดพูดหลายครั้งจนมีความรู้สึกว่าอืม ทุกคนก็คิดเหมือนอุทัยนั่นแหละแต่คนอื่นเขาก็ไม่พูด แต่อุทัยจะพูดดิฉันถึงบอกว่าดิฉันมองว่าตรงเนี้ยตลกแล้วก็น่ารักดีทั้งผัวทั้งเมียในเรื่องของการที่พยายามเน้นว่าโอ้ยเดือนนี้ได้แค่หกเหรียญเองมาถึงตรงนี้เพิ่งได้แค่นี้อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องไปหาคนนู้นคนนี้ช่วยทำคลิปมาแจมกัน จุดหนึ่งที่เขาพยายามอุทัยพยายามจะพูดว่าไอ้ที่คนนอกมองว่ามีความอิจฉาริษยากันมันไม่น่าจะเป็นจริง อันนี้อย่าพยายามโกหกเลยค่ะ อย่าพยายามโกหกแต่ทุกคน ต้องพยายามลูบหน้าปะจมูกเอาไว้เหมือนที่ไอ้ชายก็จะต้องยอมเคลียร์เพราะว่าอะไร ถ้าหักดิบออกมา เขาออกมาได้ค่ะ แต่ออกมาแล้วจะอยู่ได้ไหมถ้า เอฟ ซี พอตอม ลดการติดตาม ถ้า เอฟ ซี ของไอ้พวยอีเถิด ไม่ติดตามเพราะว่าออกมาเพราะทะเลาะกัน เขาอาจจะอยู่ไม่ได้ดังนั้นก็ต้องยอมยอมทำเป็นว่าอุ๊ยเข้าใจผิดเคลียร์กันแล้ว มันเป็นแค่ระเบิดเวลาค่ะ มันเป็นแค่ระเบิดเวลาแทนที่จะระเบิดตอนนี้เขาไปขยายเวลากันอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเห็นกันชัดเจนหลังงานบวงสรวง ดูกันดีๆในงานบวงสรวงนี่เราเราก็เห็นความแตกหักอะไรหลายๆอย่างฉะนั้นเรื่องความอิจฉาริษยาถามว่ามันมีจริงไหมมันมีจริงแต่ทำไมกดมันไว้ได้บ่มมันไว้ได้เพราะผลประโยชน์มันเหนือกว่าศักดิ์ศรีไงคะแบบเดียวกันกับที่อุทัยกับเมียกำลังทำนั่นแหละค่ะ ที่มาก็คือมากะว่าจะได้คลิปได้อะไรคุ้มแต่จะคุ้มไหมเพราะว่าหนึ่งอุทัยเวลาถ่ายภาพถ่ายอะไรในคุณภาพของกล้องไม่ดีแล้วก็ทำคลิปทำอะไรไม่น่าสนใจ ไม่มี เขาเรียกว่า ไม่มีจุดดึงดูด ให้คนอยากดูคลิป ไม่เหมือนกับเชฟยันที่มีความตลกที่มีอะไรหลายๆอย่าง อุทัยถึงมาที่นี่ ต้องไปรออาศัยว่าคนนู้นคนนี้เข้ามาในคลิปบ้างแต่ตัวอุทัยเองก็ไม่ค่อย ออกไปหาคนอื่นๆถ้าเทียบกันกับน้องสาวอุทัยนะคะที่ยังไปทางนู้นไปทางนี้ยังสนุกสนานอุทัยค่อนข้างที่จะปิดตัวเพราะฉะนั้นคลิปของอุทัยมันเลยไม่ค่อยปัง ถ้าอยากจะให้แนะนำดิฉันแนะนำว่าจริงๆควรจะไปคุยไปอะไรไปเอาคอนเทนต์อะไรอย่างอื่นออกไปคุยกับคนอื่นทำเป็นคลิปเก็บไว้พอกลับเข้ามาก็ค่อยค่อยลงเป็นคลิปก็ได้ค่ะ อันนี้แนะนำกันเนาะ <laughs> เห็นเห็นแกว่าอุทัยเนี่ยจะพูดตรงๆเสมอในเรื่องของความงกเงินของตัวเอง ก็เป็นความ เปิดเผยอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าวิจารณ์คดีแบบเปิดเผยอย่างนี้บ้างคงจะดีไม่น้อยค่ะ